ต่อจากนี้ไปก็ เตรียม จิตเตรียมใจ มาเจริญสมาธิภาวนา ร่างกายเรามีกำลัง ร่างกายเราแข็งแรงเพราะการ เคลื่อนไหว อย่างเป็นระเบียบ เรียกว่าออกกำลังกาย โดยการเคลื่อนไหว ส่วนจิตใจ จะมีพลัง จิตใจ จะ มีสุข จิตใจจะ รู้เห็นตามความเป็นจริง คุณสมบัติ ต่างๆที่ ทำให้จิตใจเรางดงาม ผ่องใสเบิกบาน ย่อมเกิดจากการ ฝึก ให้จิตใจ รู้จักปล่อยวาง สิ่งที่เป็น ขยะสมองและสิ่งที่ทำให้จิตใจเรา ยุ่งเหยิง โดยเปล่าประโยชน์ ทั้งการภาวนา ก็เป็นการฝึกในการจัดสรร กับชีวิตด้านใน ให้เรารู้จักแยกแยะ ระหว่างความคิด ที่มีประโยชน์ต่อชีวิต และความคิดที่ไม่มีประโยชน์ รู้จักกาลเทศะ ว่าควรจะคิดอย่างไรเมื่อไร แล้วก็ยังควรจะได้ สัมผัส มิติ อีกมิติหนึ่งมิติที่ไม่ต้องคิดเลย แต่ไม่ใช่ไม่คิดเพราะหลับไม่ใช่ ไม่คิดเพราะ เคลิบเคลิ้ม แต่ไม่คิด เพราะตัวรู้ ปรากฏเด่นชัดอยู่ในปัจจุบันอย่าง อิ่มเอิบ อย่างไม่ต้องการ อารมณ์อันใดเลย นั้นในเบื้องต้น เราจึงต้องศึกษา ในสิ่งที่ไม่สงบ เสียก่อน ความสงบคืออะไร ผู้ที่ยังไม่เคยสงบ ยังเป็นสมาธิ ยังไม่ทราบ แต่สิ่งที่ทุกคนทราบได้ ก็สิ่งที่ไม่สงบ เราจะ ผ่านพ้นจากสิ่งที่ไม่สงบ เราต้อง มีปัญญาเข้าใจ รู้เห็นว่ามันเกิดอย่างไรมันดับอย่างไร ควรจะ วางใจอย่างไร จิตใจจึงไม่หลงกับมัน งานนี้ทำให้เจริญสมาธิภาวนา มันงานละเอียดอ่อนมาก และจิตใจในชีวิตประจำวันไม่ ละเอียด ไม่นิ่ง พอที่จะ จัดสรรกับชีวิตด้านไหนได้อย่าง ดี ได้อย่างต่อเนื่อง เราจึงต้องปลีกออกจากสิ่งแวดล้อม เป็นระยะระยะ ปลีกด้วยการ เข้าห้องพระหรือเข้ามุมได้มุมหนึ่งที่เงียบสงัดพอสมควร หรือปลีกวิเวกโดยการหลับตา แต่ปลีกวิเวกก็คือ วางความ วิตกกังวลความผูกพันต่างๆไว้ชั่วคราว แล้วมาสนใจศึกษา สนใจ ฝึกอบรม ชีวิตนี้ ชีวิตนี้คืออะไร เป็นคำถาม ที่ อาจจะฟังเป็นปรัชญา มากเกินไปในชีวิตประจำวันเช่นคำว่าเราอยู่เพื่ออะไร เมื่อเราปล่อยวาง ความ ฟุ้งซ่านต่างๆคำถามข้อนี้ก็จะ เกิดขึ้นมาเอง อะไรดีอะไรชั่วอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ สิ่งเหล่านี้ก็จะ ปรากฏขึ้นมาในจิตใจที่เริ่ม สะอาดขึ้น ฉะนั้นเรา จึงต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นเครื่องกำหนดของจิต คือไม่ปล่อยให้จิตคิดเรื่อยเปื่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เราให้จิตทำงาน งาน ที่ให้ทำนั้นจะ ง่าย แค่รับรู้การสัมผัสของอากาศ ที่ผ่าน ทางปลายจมูก ริมฝีปากหรือจุดใดจุดหนึ่ง ที่เรารู้สึกการสัมผัส ของลมชัดที่สุดสบายที่สุด ในการกำหนดนั้นต้องกำหนดด้วย สมาธิด้วยสมาธิก็คือมีความ เชื่อมั่น ว่า กิเลสเป็นสิ่งที่จรเข้ามาไม่ใช่ของตั้งเดิมของจิตใจ ผู้ปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามารถชำระกิเลสได้ เราต้องการดีเราต้องสร้างเหตุสร้างปัจจัยพูดง่ายๆว่าทำดีได้ดี นั้นความสัมมาทิฏฐิในการ ภาวนาก็เห็นความสำคัญเห็นความจำเป็นของการฝึกจิตเชื่อมั่นว่าการฝึกจิตมีผลจริง มีศรัทธามีความเชื่อมั่น เราเห็นโทษ เห็นข้อบกพร่อง ในการปล่อยให้จิตของเราเพลินอยู่กับความจำ เพลินอยู่กับความคิด เพลินอยู่กับเรื่องทางโลก เห็นว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มีที่จบ คิดทั้งวันทั้งคืนคิดทั้งปีทั้งเดือนก็แค่นั้นแหละ ไม่ไปไหน ไม่มีที่ไป ต้องการที่จบ ต้องการที่ระงับ ความ ทุกข์ระดับกิเลส ต้องจากเสียสละ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้จากการ เพลินอยู่ในอารมณ์ นั่นก็มาตั้งตัวรู้ อยู่ในปัจจุบัน กับธรรมชาติ ของกายส่วนที่ เราเรียกว่าลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นี้วิชาชีวิต ที่ เราต้องการจะ เรียนรู้ ในระหว่างการภาวนามีหลายวิชาเหมือนกัน แต่หัวข้อหนึ่งก็คือ ทำอย่างไรเราจึงจะตั้งใจอย่างไม่เครียด ผ่อนคลายอย่างไม่ปล่อยปละละเลย คือทำไมเราจึงจะได้รู้จักทางสายกลางระหว่างความตั้งใจและการผ่อนคลาย จิตใจที่จะเป็นสมาธิก็ต้องจับหลักนี้ให้ได้ นั้นเราจะทดลอง อย่างนี้ก็ได้คือในการกำหนดลมหายใจ หายใจเข้า เน้นความตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจหายใจเข้าตลอด ลมหายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายออกไปให้ คือ ปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ว่าไม่ทิ้งตัวรู้ หายใจเข้าอย่างตั้งใจก็รู้รู้รู้ หายใจออกอย่างผ่อนคลายก็รู้รู้ เนี่ยเราก็สลับ ความตั้งใจกับการผ่อนคลาย เพื่อรักษาตัวรู้ ให้ เด่นอยู่ในจิตใจกลางจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา พอการรู้ตัวก็ตัวรู้และความตื่นรู้ นั่นคือหัวใจของการภาวนา ทุกขั้นตอน จะสัมมาสมาธิหรือมิจฉาสมาธิ ก็อยู่ตรงนี้อยู่ที่ตัวรู้ นั่นถ้าตัวรู้เริ่มจะเคลิบเคลิ้มเบลอเบลอเนี่ยระวังอันนี้ไม่ใช่สมาธิซะแล้ว เพราะนั้นการภาวนาต้องการการคมชัด ต้องพิถีพิถัน พอสมควร ภาวนาเราไม่ได้ภาวนายาวไม่ได้ภาวนานาน ภาวนาหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ได้ไหมมีสติรู้ตัวตลอดหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออกถ้าได้เรียกว่า ได้ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ตั้งต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ เผลอ แต่เผลอก็เรื่องธรรมดาเผลอทั้งนั้น แต่อย่าให้ยินดี อย่าไปยินดีกับมันเลย รู้ตัวแล้วก็ถึงกลับมาตั้งต้นใหม่ ถูกต้องแล้วไม่ผิด นี่เรากำลังฝึกให้รู้ตัวในขณะที่เรากำลังหลง ศึกษาในการ วาง ความพอใจ ในสิ่งที่กำลังคิดอยู่ ฝึกในการดึงจิตกลับมาอยู่กับงาน กับความรับผิดชอบในปัจจุบัน นี่เรียกว่าวิชาชีวิต ที่เป็นประโยชน์ตลอดเวลา